กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MamMoth YTJ นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม cabal นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสายฟรีนะครับว่าจะลงดันหรือว่าหาของยังไงดีนะลงดันอันไหนคุ้มนะครับครับของอันไหนคุ้มสุดนะครับ ตอนนี้สำหรับสายฟรีนะสำหรับสายฟรีและงบน้อยนะครับดันที่ผมจะเลือกลงนะครับก็จะมีอยู่แค่ 2 ดันนะครับก็คือ 85 กับ 95 นะครับทำไมจึงเลือกลงแค่2ดันนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้งบน้อยสุดนะครับ แล้วก็มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ ถ้าใครที่แบบจะไปลงดันสูงหวังของแบบตกโหดๆนะ มันก็จะเสียเวลานะครับ แล้วก็ช้าด้วยนะครับสำหรับสายฟรีและสายงบน้อยอย่างเรานะครับ และไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยนะ เราจะแบบบอทปล่อยบอทไว้อย่างเดียวครับ เพราะว่าสายเราเนี่ยมัน ของไม่ค่อยถึงครับพอของไม่ค่อยถึงครับมันก็จะลงดันช้านะครับ แล้วบอทบางทีบางดันเราก็บอทไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยเลือกแค่ 85 กับ 95 นะครับ ส่วนดันอื่นๆก็ลงปกตินะครับ แบบได้ตั๋วแรกมานะครับก็เอาไปแลกลงปกตินะครับอันนี้ ส่วนมากอันนี้ผมจะลงอยู่แค่แมลงกับดันเขียวนะครับไอ้บอลเขียวอะสำหรับดัน 85 นะครับที่ผมเลือกลงนะครับ เพราะว่ามันถูกราคา craft ง่ายนะครับ ของ craft มันก็ไม่ยากนะครับ ของ craft มันจะอยู่ราคาที่ standard เลยนะครับว่า 128 นะครับ แต่ที่ผมจะเลือกซื้อนะครับ ผมจะซื้อแค่ 120 หรือว่า 125 ครับไม่เกินนี้นะครับ เกินนี้ผมก็จะยังไม่ซื้อนะแต่ผมจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ามี 120 หรือ 125 เนี่ยดึงหมดนะครับ มีเท่าไหร่ผมก็ดึงหมดอะถ้า 120 นะครับ บางทีมีหลุดมาอันละ100ก็มีนะครับ ดันสำหรับดัน 85 นะ ส่วนดัน 95 นะครับ ราคามันก็จะพอๆกันนะมันก็จะมีแบบ 125 127 นะครับ แต่ทำไมที่ผมไม่ค่อยลงนะครับ เพราะว่ามันลงไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยลงครับ คือถ้าเลือกลงนะครับ ผมจะลงดัน 85 นะครับ 85 ถ้า 125 เนี่ยผมก็ดึงนะ แต่ตอนนี้ผมยังมีเยอะอยู่ 125 นี่ก็น่าดึงนะ แต่ถ้าเกิดจะเยอะนะ100สัก120เนี่ย 9,000 นี่ก็ดึงได้เลย โอเคครับสำหรับที่มันลง 85 บ่อยนะครับ เพราะว่ามันไวนะครับ ไวแล้วโอกาส drop ผมว่ามันของดีกว่า 95 นะครับ 95 ส่วนมากจะเป็นพวกหินแดงมากกว่านะครับที่ผมจะ drop นะ มันแทบจะไม่ได้เลยนอกจากหินแดงนะครับ ส่วน 85 นะครับ ผมยังได้พวกแหวนพวกอะไรแบบยิบย่อยนะเอามาขายนะครับ ได้ราคาดีกว่านะครับ คือผมลงวันหนึ่งก็ประมาณ 70 รอบถึง 100 รอบนะครับ 85 นะแต่ถ้าเกิดของชิ้นไอ้ของค้า 95 เหลืออันละ 120 เนี่ยผมก็ลงนะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ หินแดงมันก็ขายได้นะครับ ตอนนี้เราหินแดงมันราคาอยู่ประมาณ 82 นะครับ ต่ำกว่า 82 นี่ผมก็ไม่อยากขายแล้ว ถ้าหินแดงนะครับ มันจะมีช่วงประมาณสัก 75 78 ราคานะ อันนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปขายนะครับ เราไว้ตั้งขายแบบสัก 82 84 85 ก็ออกนะครับ ช่วงดึกๆนะ อันนี้ก็ 47 นะครับ แต่ช่วงแบบเช้าๆแล้วก็บ่ายๆนะครับ ราคามันจะร่วงนะครับหิน อันนี้ไม่แนะนำให้ขายในราคาที่ถูกกว่า 80 นะ ผมว่ามันยังได้ราคามากกว่า 80 82 ถึง 85 นี่กำลังดีครับ ไอ้เจมผมเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 19,000 นะครับ 19,000 เจมนะครับ ผมลงไปประมาณรอบแล้ววะไปดูนะครับ ผมลงไป 65 ครั้งแล้วนะครับ วันนี้นะสำหรับดัน 85 นะครับผมลงไป10 15 ครั้งนะครับ ผมเพิ่มมาโอ้ยเป็นหมื่น gem นะครับวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดวันไหนนะครับผม drop ได้ของดีอย่างเงี้ยแบบพวกแหวนนะครับแหวนคีอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเพิ่มเยอะมากครับมันวงเท่าไหร่ตอนนี้มาดูก่อนแหวนคีตอนนี้ราคาตกนะครับเหลือ 2,090 นะตอนแรกผมขายไปช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับยังวงละ 5,000 4,000 อยู่เลยช่วงนั้นคือแบบกำไรผมดีมากนะครับประมาณวันหนึ่งก็เป็นหมื่นครับเพราะว่าไอ้แหวนพวกนี้ผมตกเกือบทุกวันเลยตกเกือบทุกวันแล้ววงนะครับประมาณ 5,000 กว่าครับเป็นหมื่นอะกำไรนะครับถ้าให้เลือก 2 ดันนะครับระหว่าง 85 กับ 95 นะครับผมจะลง 85 นะครับเพราะว่าของที่มันได้เนี่ยมันคุ้มค่ากว่านะครับอย่างเช่นนะครับไอ้เขาดัน 105 เนี่ยเราได้มาครับนี่ก็คือคุ้มแล้วรอบหนึ่งนี่คือมีคุ้มแล้วล่ะถ้าได้เขานี้มานะครับวันนี้ผมกี่วันแล้วไม่รู้นะบางทีผมก็ลงบางทีว่าไม่ได้นับนะครับบางทีก็ขายนะครับถ้าเกิดใครขี้เกียจลงนะครับก็ขายนะครับขายอยู่ก็ได้ราคานะครับ10 อันก็รอบเป็น 2-3 พันแล้วครับ100 รอบเป็นไงก็ต้องได้ครับเป็น10 อันอะเขา105เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักเลยนะครับที่ผมลง 85นะครับมันได้กำไรดีกว่า 95 แน่นอนครับเชื่อผมครับถ้าจะให้เลือก2ดันนี้นะครับ85 คุ้มกว่าครับบอกเลยส่วนตัวเด็กนะครับผมมีตัวเด็กอีกเซิร์ฟหนึ่งก็คือเซิร์ฟ D นะครับมี1ตัวนะครับแล้วก็เซิร์ฟ A เนี่ยมี1ตัวนะครับตัวเด็กที่ผมมีเซิร์ฟ D ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้เซิร์ฟ A เนี่ยบางทีมันคนมันเยอะแล้วมันเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเด็กผมไม่ได้เติมพรีเมียมครับแต่มันสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับก็คือตัวเด็กอีกตัวหนึ่งครับผมก็จะไม่ค่อยเล่นหรอกคือเอาแค่มันได้ค่าแบบค่าพรีเมียมนะครับเซิร์ฟ D นะได้ประมาณสัก 60,000นะครับเดือนนึงได้แล้วล่ะ 60,000 คือตีทิ้งๆไปตีทิ้งๆได้ใบดันฟรีเอาไปลงนะครับตัวเด็กเซิร์ฟ D ครับแล้วของมันตกดีมากครับเซิร์ฟ D ตกดีกว่าไอ้เซิร์ฟ A ตัวหลักทั้งที่มันไม่มีอะไรนะแต่ของแม่งแพงๆนะที่ตกอันนี้ครับก็เป็นอีกแนวทางนะครับเผื่อใครสนใจนะเอาตัวเด็กไปปั้นเซิร์ฟ D 1ตัวนะครับแล้วก็โยกมาเป็นตัวหลักนะครับก็คือขายของให้ตัวหลักนะครับแล้วก็เอาพรีเมียมอ่ะซื้อเซิร์ฟ D ครับมันก็ใช้ด้วยกันได้โอเคนะครับอันนี้ก็ตัดไปนะครับส่วนวิธีบวกของนะครับผมไม่บวกเลยนะตอนแรกผมก็บวกอยู่นะครับตอนแรกผมเล่นอาชีพ นักนูครับเล่นธนูแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบใหญ่ครับ warrior นะครับมันแล้วก็มา wizard จบที่วิครับเพราะตอนแรกเล่นนูก็ skill แล้วมันเริ่มแรกครับเล่นไม่เป็นด้วยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวอลครับเป็นวอลเสร็จก็เปลี่ยนมาเป็นวิครับตอนนี้ก็กำลังปั้นวินะครับของก็ยังไม่ได้เยอะนะครับแต่ผมเล่นวิมาไม่นานนะครับได้บวก15นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตีบวกเองเลยนะครับคือผมจะหาของนะครับก็คือลงดัน85แล้วกับ95ครับ2อย่างครับลงไปเลยครับวันหนึ่งประมาณ70รอบถึง100รอบอ่ะประมาณนี้แหละลงไปทุกวันเลย ทุกวันครับได้กำไรวันละ 5,000 gem มั่งโชคดีก็10,000 gem ครับโชคดีก็20,000 gem นะครับก็เอามาผ่านเล่นนะครับแล้วแต่นะครับดู item นะครับ ก็คือมันยังได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นเจาะครับเจาะ high เจาะ medium แล้วก็มอไซค์นะ แต่ก็คือยังไม่เคยตกนะครับ ส่วนมากที่ตกหลักๆเลยจะเป็นแหวน critical นะครับ แล้วมันก็ได้ลุ้นใบดัน105นะครับ อันนี้สำหรับตรงนี้นะครับ ผมว่า 85 คุ้มสุดนะครับ อันนี้เป็นแนวทางครับ ใครว่าไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ แนะนำได้ครับ ส่วนอันนี้ครับ เราได้ใบดันมาเราจะลงหรือไม่ลงก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเราลงนะครับ เราก็ลุ้น crit rate นะครับ แหวน crit rate แต่ถ้าเกิดขายก็คือได้ตังค์เลยนะครับ เพราะไอ้ดันเนี้ยมันไม่ค่อยได้อะไรนะ ผมไม่ค่อยลงหรอก ลงนานๆทีนะ วันหนึ่งก็ 4-5 รอบอะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้อะไรนะครับ เอาไปขายแม่งขี้เกียจลงนะครับบางที เนี่ยสำหรับวันนี้นะผมก็ได้กำไรไปหมื่นกว่าแล้วใช่ไหมประมาณ 15,000 16,000นะครับ วันนี้กำไรนะ ลงแค่ 85 นะครับ แล้วก็มีลง ดันแมลงไปสัก5รอบได้ครับ5รอบได้ส่วนมากมันจะเป็นหินพวกนี้นะครับที่ 85 ที่มัน drop นะครับ แล้วก็เป็นหินแดงนะ มันจะได้อยู่2อย่างหินแดงกับหินนี้ไปเนี้ยหินแดงนะครับ อันนี้ก็แนวทางเฉยๆนะครับไงก็ลองเอาไปลองลงกันดูนะครับสำหรับสายฟรียิ่งช่วงก่อนนะครับกำไรดีมากครับเพราะหินมันแพงช่วงแบบกิจกรรมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็มีอะไรไม่มากครับ ก็เอามาแนะนำกันครับ ตรงดัน5กับ95นะครับ95ก็ได้กำไรครับ ตอนนี้ที่โซโล่แบบดีๆเลยนะก็มีแค่85กับ95ครับโซโล่หวังกำไรแบบนิดๆหน่อยๆนะครับคือมันไม่ได้กำไรเยอะนะถ้าดวงดีก็ได้กำไรเยอะนะครับแล้วแต่บางวันนะครับ แต่ไม่ขาดทุนแน่นอนครับ ผมลงมายังไม่เคยขาดทุนเลยเอาจริงๆป่ะทุกวัน100 รอบนะครับ อย่างน้อยต้องได้กำไร2-3,000นะครับสำหรับสายฟรีของเรามันก็ โอเคแล้วนะครับ 3-4,000 วันหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็หรูแล้วโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครมีอะไรดีๆก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ